เยอะ
ได้อยู่ที่
ชอบชอบชอบ มีกี่ตัวทำมากี่ตัว วันนี้มาซ้อมคอนเสิร์ตเป็นยังไงบ้าง
วันนี้แบบเราเตรียมฟิตมาเต็มที่ครับผมแล้ววันนี้เรารู้ว่า
อืม
ดีเจ on stage เนี่ยคือเขาต้องมีบัฟกันอยู่แล้วบนเวทีไม่ว่าจะเป็นฝีปากคารมการร้องเพลง
อ่าถูก อืม
วันนี้ครับเลยแต่งตัวมาให้สู้เขาได้ด้วย
อืม นี่ไงเป็นไงล่ะดูชอบสีกางเกงมาก
ดูสีกางเกงด้วยครับ
อันนี้เป็นการออกเองเขาบอกออกแบบเองด้วยตั้มออกแบบเอง
นี่ ใช่ครับคือคือสั่งคือสั่งสีนี้เองเพื่อจะใส่ให้แบบว่าจี๊ดจี๊ดนิดนึงเออ
เออ ให้มันเออให้มันโดดเด่นที่สุด
ให้มันโดดเด่นที่สุดเพราะเรารู้ว่าพี่ๆเขาไม่ยอมเราอยู่แล้วเราต้องไม่ยอมสักแง่หนึ่ง
เออนะ เราอะไรไปสู้เขามั่งทางฝั่งดีเจเนี่ยวันนี้เออ
หนึ่งเลย
อืม
อ่าบนเวทีเนี่ยหนึ่งเราเป็นนักร้อง
เออ
เราต้องร้องสู้เขาแต่พี่ๆดีเจแต่ละคนก็ผ่านการร้องเพลงมานะส่วนมากเป็นนักร้องกันมาก่อน
เออก็ใช่ไงก็ใช่เขาร้องเล่นเต้นได้หมด
เพราะฉะนั้นเราต้องไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากงานอีเวนต์ของเรานี่แหละ
เออ
ไปพูดไปนู่นนี่นั่นหา
เขาเน้นจิกกัดเราเราเตรียมแล้วหรือยัง
เราเรายอมร้องเป็นพระเอก
เออ
เราเรามาน้อยๆแต่เราไปหนักๆเราแบบอ๋อครับพี่
เออนิ่งนิ่ง
ครับผมครับครับ
นิ่งเขาใส่ไว้
นิ่งเข้าใส่ครับเอาเอาความสงบสยบทุกความเคลื่อนไหว
เออ เออ
อ่า
คอนเสิร์ตในครั้งนี้เราว่ามีอะไรเป็นพิเศษมาที่เราจะมาเตรียมเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆให้ดูกัน
บอกเลยว่าพิเศษมากๆเพราะว่าในคอนเสิร์ตเนี้ยที่อย่างที่บอกจะมีอะไรที่เรารู้สึกว่า
อืม
ไม่ได้คิดอะและอีกอย่างหนึ่ง เดอะสตาร์จะต้องไปปะทะกับดีเจคนไหนอย่างผมเนี้ยจะปะทะกับดีเจคนไหนใครที่มันจะสู้กับผมและจะสนุก
เออ เออ battle กับใครจะสนุกที่สุดต้องดู
ใช่อย่างรุ่นพี่ผมเนี้ยพี่แก้มเนี้ยเอ๊ะจะจะพี่แก้มนี่จัดจัดนี้จะไปสู้กับใครหรือเปล่า
เออ เออ ไปสู้กับใคร
ก็หลายคนอยู่นะดีเจพี่ดาด้าพี่โอปอหรือใครก็ต้องดูว่าเขาจะไปบัฟกันบนเวทียังไงจะสนุกแค่ไหนครับ
อืมอืมอืม อืม เออครับผมนะก็ถามเรื่องผลงานละกันตอนนี้มีรุ่นรุ่นเดียวกับเราแล้วก็หลาย
ครับ
ๆ คนอะไรอย่างนี้ ผลงานละครเยอะ
ตอนนี้
เราเมื่อไหร่จะมีผลงานละครกับเขาสักที
ตอนนี้ละครยังเลยครับตอนนี้เรียน acting อยู่แล้วก็เร่งทำอัลบั้มของตัวเองอยู่
อืม
ตอนนี้อัลบั้มของตัวเองไปกว่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ก็อัดเพลงเรื่อยๆนะครับเมื่อเช้าเพิ่งไปไป fitting มา fitting ชุดอัลบั้ม
อืม อ๋อ
ใช่ตอนนี้
ออกมาเป็นแนวไหนบอกได้ไหมหรือว่ายังบอกไม่ได้
แนวไหนเหรอผมคิดว่าในอัลบั้มนี้จะได้เห็นความหลากหลาย
อืม
ในตัวผมซึ่งเพลงช้าเพลงเร็วมีหมดแล้วก็เพลงเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นความแปลกใหม่
อืม
ที่ใครหลายๆคนไม่ไม่คิดว่าจะจะมีในอัลบั้มนี้
โอ้โห รับรองว่าเนี่ยเมื่อไหร่เราจะได้ดูกันปลายปีนี้ได้ได้ทันไหม
ครับ อ่าแน่แน่ทันทันไปปีนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
เซอร์ไพรส์แน่นอนนะโอเค
เซอร์ไพรส์แน่นอนครับ